นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง นกกระจิบผู้เสียสละ
ในป่าที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง พื้นดินปกคลุมไปด้วยหิมะ แต่ในป่าแห่งนี้ก็มีพวกนกชนิดต่างๆอาศัยอยู่อย่างยากลำบาก โดยที่จะมีนกอินทรีคอยปกครองดูแล
สวัสดีทุกๆคนที่ข้าเรียกพวกเรามาประชุมกันในวันนี้นะก็เพราะเห็นว่าพวกเรานะกำลังเดือดร้อนเนื่องจากหิมะตกลงมาหลายเดือนแล้ว เอาละเอาละเงียบเงียบกันหน่อยเงียบเงียบกันหน่อยใครมีอะไรก็ค่อยๆพูดมาทีละตัวอ้าวนกกระสาว่ามาก่อนสิเจ้า
ตอนนี้ข้ากำลังเดือดร้อนมากนะเพราะว่าน้ำในลำธารกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนกกระสาอย่างข้าจับปลากินไม่ได้เลยสักตัวจะอดตายอยู่แล้วจ้า
โธ่นกยูงเองก็หนาวซะจนขนที่ปีกจะแข็งหมดแล้วบินไม่ได้เลย
ข้าคิดว่าพวกเราต้องการความร้อนนะท่านนกอินทรี
ใช่ใช่ใช่พวกเราต้องการความร้อนพวกเราต้องการความร้อน
ใช่ข้าคิดว่าพวกเราต้องหากิ่งไม้มาสุมกองกองกันไว้เพื่อก่อกองไฟน่ะ
พี่เหี่ยวเนี่ยฉลาดจริงๆเลยโอ้ยฉลาดอะไรอย่างนี้
ขอบใจ
ฉลาด
อันที่จริงความคิดของเจ้าเหยี่ยวก็ใช้ได้นะแต่เราน่ะจะไปเอาไฟมาจากที่ไหนกันล่ะ
ข้ารู้ว่าจะไปเอาไฟมาจากไหน
เจ้ารู้เหรอนกนางแอ่น แล้วเราจะไปเอาไฟมาจากไหนล่ะ
เราก็ต้องไปเอาไฟมาจากสิ่งที่ร้อนแรงที่สุดนั่นก็คือพระอาทิตย์ไงล่ะ เราจะต้องส่งตัวแทนไปขอไฟจากท่านพระอาทิตย์
เมื่อพวกมันคิดได้ว่าจะต้องไปขอไฟจากพระอาทิตย์แล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ดีเพราะไม่มีใครยอมรับอาสาเดินทางไปเอาไฟเลยเพราะต่างก็มีสุขภาพร่างกายอ่อนแอกันทั้งนั้น จนกระทั่ง
ข้าไปเองท่านข้านกกระจิบไงล่ะ
เจ้าพูดเล่นหรือเปล่าเจ้านกกระจิบน้อยรู้ไหมว่าระยะทางจากนี่ไปจนถึงดวงอาทิตย์น่ะมันไกลขนาดไหน เจ้าจะต้องบินติดต่อกันเป็นเวลานานท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนกตัวเล็กๆอย่างเจ้าน่ะจะทนไหวหรือ
ให้ข้าไปเถอะท่านถึงนกกระจิบอย่างข้าจะตัวเล็กแต่ข้าก็ยังแข็งแรงและก็บินได้เร็วด้วยข้าจะนำไฟกลับมาให้พวกท่านให้ได้เลย
แล้วนกกระจิบน้อยก็ออกเดินทางไปขอไฟจากพระอาทิตย์ด้วยความเป็นห่วงของเพื่อนนกทุกตัวพวกมันช่วยกันตัดกิ่งไม้มาก่อกองไฟเพื่อรอไฟจากเจ้านกกระจิบและแล้วเจ้านกกระจิบก็กลับมาพร้อมกับไฟจากพระอาทิตย์
กลับมา
เฮ้ มีไฟด้วยชโย
ข้านำไฟกลับมาให้พวกเราได้แล้ว
เอ๊ะ แล้วนี่ทำไมเจ้าถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะฮะ ขนของเจ้าหายไปไหนหมดล่ะเจ้านกกระจิบ
ก็ตอนที่ข้าบินเข้าไปใกล้พระอาทิตย์น่ะด้วยความร้อนของพระอาทิตย์ก็เลยทำให้ขนของข้าถูกความร้อนจากท่านพระอาทิตย์เผาร่วงหมดแล้วล่ะ
อย่าเสียใจไปเลยนะ เจ้าน่ะเป็นนกที่กล้าหาญที่สุด และเพื่อเป็นการตอบแทนความกล้าหาญของเจ้า ข้าขอให้นกทุกตัวเสียสละขนให้แก่เจ้า ว่ายังไง พวกเราเห็นด้วยหรือเปล่า
พูดจบ นกทุกตัวก็สละขนของตนเองให้เจ้านกกระจิบ นกทุกตัวช่วยกันแซมขนให้นกกระจิบจนทั่วทั้งตัว จนกระทั่งนกกระจิบมีขนที่สวยงามกว่าเดิมซะอีก ถือเป็นการตอบแทนความเสียสละและความมีน้ำใจของมัน